ลูกสามคนถือบ่ทั้งสามคนมีแต่ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิง
ถือทั้งสาม ถือสามโตอีก
สามตัวทั้งสามเลย
บ้านนี้กิน
บ้านนี้ละ
อืม
ลูกสาวใหญ่ก็เป็นครูอยู่กรุงเทพ
เพิ่นมาแก้บนเอารถแห่มาบอกแง่บอกโต
แห่ ได้180,000อันนี้เว้าในความเขาเนาะ
สิมาหา
มาหาอีก
มาสุดแรกก็ถือ
คือ
มาสุดนี่นี่
ชุดนี้เขาก็เชียงดวง
สามโตสามโต
สามตัว
เพิ่นให้สามตัวตรงเลย
เราก็
โต
สามตัว
เพิ่นให้สามตัวตรงเลย
เราก็บอกว่า 7 7 4 9แล้วแม่
73
เราบอกเราก็อยู่ที่จำนวนนี้น่ะตัวอื่นย้ายที่ว่าเอา
เป็นไง
ตัวนี้ละตัวยายบอก
ไอ้สำบายดี
เออสบาย
ไปจะได้มาจังได
มาขอสู่ขอลาบน้ำเพิ่น
เอาไป แปด
อืม
เอา
มันว่าจักสิแม่นบ่แม่นว่าที่มันออกกับครูเพราะว่าลูกเขาบ่ทันได้ฝัน
นะ
ข่อยบ่ตัวเจ้าดอกป้ามันวางที่อีเพชรนั่น
วันนี้
โอ้ไม่ใช่เพชรที่มาจากหันวงนึงนี่
ละมาวันก่อน
อืม
คุณกันทำนี่ละ
งวดก่อนมันเพิ่นได้จังหลายแสนเด้เพิ่นเอาเครื่องเสียง มาฉลองอยู่ตะปูนั่นน่ะ
โอ
ลูกหลา
้
อืม
เพิ่นได้180,000ว่าซั่น
อ๋อที่มาเสียงมันอยู่นี่ติ
แม่น
โอ้
นี่ล่ะที่แรกที่ขึ้นมาหาหลวงตาจวน
ครับ
แม่
ครับ
อืม
มันยาก
โอ้
อันนี้ ก็เลยขึ้นมาลงไปก็ไป
ไปฝัน
ฝันว่า ตาฝั่งขาวสองคนเนี่ยบอกเขา
อ๋อ
โกงโปเป๊ะเลย
อืม
ตรง
เข้าใจจีเนาะเกี่ยวก้อนเนาะ
สามโตตรงเลยนะ
เกี่ยวก้อนอันนี้ว่าของเขาหรอก
อืม
ครับบัดนี้งวดนี้เพิ่นได้แล้ว
เพราะว่า228ใจแม่นบ่แม่
แม่นบ่
228งามอยู่เด้
228
ยายคงทำนี่ละ
228 เพิ่นได้เห็นบ่
228
เลขทูปเขาเรียกอย่างไร
เลขธูปแม่นบ่ครับยาย
เลขทูปแต่ว่าเลขทูปอยู่นี่หลวงตาให้จุด
228
แต่ว่ายายเห็น773เนี่ยลางคนก็ว่า730ลางคนก็ว่า731
เอา
อืม
เยอะหลายตัวเลย
ทูปนี่
ครับ ตอนนี้เพิ่นก็
นะครับ ถือแล้ว
เพิ่นบ่ทันฝันแต่เพิ่นจุดธูปขอได้แล้ว228
ค่ะพลังสาระยายถามเขา
อ่าซั่นเนาะ
โอ้มันถือคักถือแน่จนได้จ้างรถเครื่องเสียงมาฟ้อนเนาะ
ลูกสามคนถือบททั้งสามคนมีแต่ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิง
ถือทั้งสาม ถือสามโตอีก
สามตัวทั้งสามเลย
บ้านนี้กิน
บ้านนี้ละ
อืม
ลูกสาวใหญ่ก็เป็นครูอยู่กรุงเทพ
เพิ่นมาแก้บนเอารถแห่มาบอกแง่บอกโต
แห่
คนหนึ่งเพิ่นว่าได้200,000หรือ300,000อีกคนหนึ่งได้แสนกว่าอีกคนหนึ่งได้
เห็นอีแพงว่ายายแพงว่าเขาเป็นพี่น้องกันว่าอีน้องราม
แปะล้านเนาะ ห่มกันแล้ว
อีเนี่ยฝันว่าได้ฝันว่าเพิ่นบอก
อืม
ครับ
ได้180,000อันนี้เว้าในความเขาเนาะเขาก็
เว้าตามเขา
ครับครับ
บ่ฮู้
มา
ครับเว้าตามเพิ่นเบิ่ง
ยายบ่ฮู้หรอกเรื่องชาวบ้านยายบ่ฮู้ดอกยายฮู้แต่ชาวบ้าน
ครับ เขาอาจจะได้หลายกว่านั้นอาจจะได้น้อยกว่านั้นก็เป็นไปได้
เขาบ่ฮู้นำเขา
โอ
อืม้
จังน้อยก็ถือเด้
แต่ว่าเถียงนี่ใจเป็นอย่างเขาก็บ่ฮู้
ครับ
228
เขาวางสาระ228อีเพชรเราบอกเองแม่มันมาหนีมาเขาภาษากับหลวงตาจวน
โอ้
แม่มันบ่สวยอีเพชรน่ะนะมันเราก็บ่สวยดอกป้ามันบ่มีเงินเฮาจ่ายมันวางที
ครับยายเพชร โอ
อืม้
อีเพชรน่ะนะบ่สวยดอกอีเพชรน่ะ
เฮ็ดได้อยากให้ถือแม่น
แม่เพิ่นใจดีตัว
แม่นแม่นแม่น
อีเพชรสิเป็นหยังมันจะอยู่นี่
แม่เพิ่นใจดีดีมื้อนั้นน่ะอืมอยากเข้าแต่กล้อง
นี่
เขาคนฟันสังคมก็เป็นเพศ
อืม
โอ
ประจำบุญเนาะ
เอ้อ
มีตาหน่อยตาสมผู้สาวเก่าตัวนี้แม่
เออ ผู้สาวก็ตาส้มตาหวานแท้เนาะ
เฮากันตะกี้ตะสาเนาะ
อืม
โอ้แม่นี่คันสมัยแต่เป็นสาวก็สิงามเติบอยู่เด้นี่
แม่มักบ่ครับเพิ่นให้มาเลขธูปน่ะ228
เพราะว่ามันอันแล้วแม่ก็เลยเป็นเจ้าลาว
แม่น
เอ้า
อ๋อ
เป็นจั่งใดเป็นเจ้า
อ่านอยู่บ่
เพราะว่ามันอันแล้ว
เว้า
แม่นบ่
สองเปียกเขาว่ามันอันแล้ว
แม่นบ่อ่านอยู่ไส
จักเราเห็นเขาบอกกันอยู่
เฮาก็22นั่นดิ
อืม
22
อืม
ถ้าว่าแม่นี่สิเอาเรียกเจ้าของ
ตัวใดล่ะครับ
เอ้าแม่มีตัวใดล่ะบัดตัวมักน่ะ
หลวงตาตีหาแล้วหลวงตาตี
ดีตัวใดครับ
ตีตัวใด
794
เอา
794เอ้าพี่น้องจดจดเด้อ
หลวงตาบอกเลย
ตีความฝันแม่บ่
794
ฝันเห็นโพมันออกผู้เชีย
อืม ฝันเห็นพ่อ
ฝันเห็นโพเลย
พ่อหลวงหรือพ่อใด
มันนอนพอ
พ่อแม่นี่
แม่เองที่นอนเฮียงกันมือแล้วตีแล้วตีเรียกยังแม่หลวงตาจวนน่ะ
ครับ
แล้วก็ว่าแม่เป็น4พ่อเป็น9แล้วก็ตี7 9 749แล้วบอก
749
คอยซื้อซ้ำนี่ยายซื้อซ้ำนี่แม่ซื้อซ้ำนี่
749
แม่บ่ซื้อหลายตัวเลขก็เลยมากก็สร้างแม่สิซื้อในความฝันแม่
749 479
เพราะว่าหลวงตานี่แล้วตีเลขแม่นอีหลี
อืม
หลวงตาเขาเนี่ย
ครับ
ถามว่าถ้าเคยฝันนี่มันแก่แล้วฟังเลยออกเป๊ะเลย
อ
อืมื
ม
แม่
พอถูกข่อยตายจะ74 ปี
พอตาย74
74เสี่ยวย้ายออกมาอยู่ที่แรก
ครับ
มาบอก คืออายุแล้วถือจ้อย
ครับ
อืม
นี่ละเนี่ยเที่ยที่สองเนี่ยยำเรามาหาอยู่เนี่ย
เที่ยที่สอง ที่มาหา
มาหาอีกเนี่ย
มาสุดแรกก็ถูก
ถือ
มาสุดนี่นี่
พวกนี้เขาก็เสี่ยงดวง
สามโตสามโต
สามตัว
เพิ่นให้สามตัวตรงเลย
เราก็บอกว่า 7 749แล้วแม่
73
อืม
เราบอกเราก็อยู่ซื้อสักจำนวนนี้น่ะตัวอื่นย้ายที่บ่เอา
ครับ
ตัวไหน
ตัวนี้ละตัวย้ายบอกมาหัน
749เนี่ย
749ลูกสาวก็ว่ากันแม่ก็เอาตัวนี้ละแม่
เลย
ลูกสาว
อืม
ลูกสาวบอกเอาซ้ำนี้ละ
ครับ
ซื้อซ้ำนี้บ่ซื้อตัวอื่น ยายนี่น่ะ
อืม
ตึกแท้เห็นไหม
เสี่ยงดวงมึง
เชียงดวงเบิ่ง
ครับเป็นแนวทางเนาะ
ของมื้อนี้น่ะล่ะเอ้ยมันอยู่กับบุญวาสนาตัว
แม่น
แม่นเฮาทานเป็นแสนเป็นล้านเฮาบ่มีบุญวาสนาก็บ่ได้
แม่น
คนทานบาทหนึ่งเพิ่นได้เป็นร้อยเป็นโกดเป็นพัน
ครับ
บุญวาสนาแข่งกันบ่ได้แข่งกันเฮีย
จ้า ถ้าเพิ่นสิให้เฮ็ดจั่งใดก็ได้
แม่น
ครับแม้แต่ย่างละเมิดตำตอถูกเลขก็มีอยู่ได้บางคน เขาบังคับให้ซื้อก็ถูก
แม่น
แม่น
คันเราตั้งใจปานใดมักปานใดก็
บ่ถึง
ถูกอยู่แต่ถูกบ่คักคือเพิ่น
ผู้เพิ่นบุญวาสนาเพิ่นมีเพิ่นบ่สร้างหูเขาไปซื้อเขาถือจ้อย
แม่น
เฮาตั้งใจซื้อบ่หรือพูดจ้อย เป็นซ้ำ
ครับ จะได้ก็เป็นแนวทางเนาะแม่ซื้อหยังน่ะถ้า FC เพิ่นถามน่ะ
จะถามตัวจะถามซื้อเขาเสียแล้ว
โอ้ย แม่ใหญ่จินตลาซั่น
ก็ซื้อร้านเด้
อืม
แม่ใหญ่ก็
แม่ลา
โอ้แม่ลาไม่ก็ว่าบ่บอกชื่อผมสิตั้งชื่อแม่ใหญ่จินตลาโอ้ย
ซื้อแท้ซื้อดาราพุ่นน่ะแม่
โอ้ชื่อแท้ชื่อดารา
โอ้สุดดารา โอ้แม่ดาราสิเนาะ
แม่ดารา
แม่ดารา
ก็อีหลีตัวละมึงสมัยเราเป็นสาวเราก็ทรงสิงามเด้มึง้ว่า
โอ ยสุดงามเลยแล้ว
คนน่ะ
ก็งามดอกซ้ำนี่ละล่ะยังยองแม่ละฉีแม่สิแตกได้
อืม
อู
ยอง้
ย
ฉีสิยอดละยอง
ว่าน่ะ
อ่า
กันแม่
อ่า
แม่ใหญ่สมัยจังซี่
เอา อีกทีหนึงตัวใดก็
749
749
แม่ดาราเน้น
แม่ดารานี่นะ
ย้ำ749 ฝันว่าพอมาหาชุดแรกก็ถึกแล้วนะครับมาหาอีกเที่ยสองคือมื้อนี้
เออทำนี่ละ เออทำนี่ละ เสียสองเสียงโชคเบิ้งบอกเพิ่นว่า
คือวังหนึ่งงวดนี้เสียงโชคมึงเป็นแนวทางบอกพี่น้องเขาเนาะ
เออ
อาจจะได้ก็
ข้าบุญจังบุญจังคุณข้าบุญวาสนามี
จ้า
ซื้อเอาแล้วญาติโยมเอ้ย
ครับโปรดภัยกัน
แต่ไปสั่งบุญสั่งกุศลน้ำกันตัวถือแล้วอ่ะ
ครับผม
ครับจะได้เฮ็ดศาลาให้มันแล้วเนาะ
เฮ็ดสลามตัวมันแล้วจ้า
โอ้
ศาลามันแล้ว
นะครับผมท่านผู้ชม ขอบคุณแม่ดาราหลายๆนะครับเด้อคุณแม่
จ้า
ครับผมแม่ขอบคุณครับ
นะครับ
จ้า
ขอบคุณครับสาธุสาธุนะครับ749นะครับ
สาธุสาธุ
จ้า ได้สำเร็จละแม่ได้สำเร็จละ
คุณแม่ดารา
เสียงโซ่เบิ้ง
ตัวมันถือตัวนั้น
<laughs> สาธุสมพรปาก <laughs> เป็นผู้ฝัน
อืม
ฝันแล้วก็มาถามแล้วว่าหลวงตามันผู้ขาฝันแบบนี้แบบนั้นนะ เราก็ตีให้เลยเราตีเรื่องยังไงเลยพระองค์เนี่ย ถือ
ถืออยู่เลย
ถือ เขาลูกฮักเขาย้ายวัดนี่เขากินข้าวกัน
ครับ
ฝันว่าโคกเนี่ย
ครับ
โคกตำกันที่พันละว่าตำกันนี่จ้ะ
ครับ
เพิ่นบอกซื้อ 6116ซื้อ
ครับ งวด1661นั่นเอ้ยถือ
พระองค์นี้ฝันว่ามาฝันนี่ให้มาแล้วมาตีให้ย่างออกนี่ย่างแม่นเลย
ครับครับบ่ได้ฝันว่าฝันดีเนี่ยมาตีความฝัน
เนี่ย ตาสวนนะ มาบอกเราแล้วตีให้เลยเลยว่ะ
เพิ่นมีเส้นในด้านนี้เนาะ
จักแล้วบ่หูเพิ่น
เพิ่นมีเส้นเพิ่น
แม่นแล้วว่ะ
โอ้คนเพิ่นอยู่นำผีเนาะ
เอาตัวนี้ออกเอา
ตัวใด
แล้วก็คล้ายๆเลขแม่ว่า
นี่เด้ของแม่ขาดตาซีนี่
ขาดจะซีของว่า เนาะแม่นแล้วเนาะ
มันถูกตัวนั้น
ถือกันที่เราแล้วก็เราละตีให้
โอ้ย
ไปซื้อของเราเวลา ก็อื่นบ่ซื้อสิซื้อแต่ซ้ำนี่แล้วว่ะ ก็ได้มาตังแม่ก็สิบ่ซื้อ
ครับ
ซื้อซ้ำนี่ซื้อเลขเจ้าของซื้อบ่ถือแม่ก็บ่เสียใจ
มักแล้ว
มักแล้ว
ถูกแล้ว
ถือแล้ว
อ้าวจะเตรียมจะดัก ถูกใจ
<laughs>
749
749
49หลวงตาวางสั่นว่า749
ลูกปูนี่ไหมเนาะว่า749
<laughs> บ่ยกก็ใหญ่แม่ยกก็รู้เพราะจะว่าแม่เป็นบ้า
เอาได้สร้างได้แปลงได้อันนี้วัดตัวแม่จังหันแม่จังเพี้ยนเฮาอยู่นี่
เอ้ยลูกไปเห็นอีแม่เจ้าเป็นคนว่าอ้วนจะยูทูบเราลูกเต้า
ต้นตาลต้นนี้ตั้งแต่ตั้งวัดพุ่นบ่โคมโบราณ
โอ้ยเกิดมาแม่ก็เห็นเลยนี่เห็นเลยเกิด
ครับ เอาเราพ่อแม่แม่ตั้งแต่แม่เกิดมาแม่คนพื้นที่อยู่นี่เลยบ่ครับ
เกิดมาก็เห็นเลยอันนั้นก็เห็นเลย
เห็นมาเลยต้นบักขามใหญ่นี่ก็เห็น
เห็นบ่เห็น อันนี้เขาเห็นไหมนี่
อันแนวนั่งนี่
อีหยังอะไรเนี่ยธาตุนี่
โอ้ธาตุนี่
บ้านยาง เขามาสั่งเองเขามาขุดทอง
มาขุดทองแบบใดเขามาหาของโบราณของเก่า
บ่มีดอก บ่เพิ่นบ่ได้หรอกเพิ่นบ่ให้
เพิ่นปิดเพิ่นบัง
เพิ่นสิคุณบ่เอ้าทองที่เจ้าคนสิเห็น อันนี้เพิ่นเคยเอาเองนี่พญานาคนี่
ต้นตาลต้นนี้แม่เห็นบ่แต่สมัยแต่แม่นี่
เกิดมาเห็นเลยอันนี้คือการเห็น้เบิดเหมือนต้นตาลเกิดมาเห็นเลยแต่ว่าใหญ่ใหญ่ขึ้นมาขึ้นลอยฟังมาเห็นเลยเนี่ยเนี่ย
โอ ครับแต่ก็บ่สูงบ่ใหญ่ปานนี้
บ่
โอ้ก็เป็นบ้านเก่าเมืองเก่าเนาะ คนโบราณ
อันนี้อีพ่อใหญ่พ่อข่อยได้มาเฮ็ดอยู่เลยเนี่ยศาลาหลังเนี่ย
ผู้พ่อของแม่นี่
พ่อ
โอ้เว้าความดนตัวนี้
พอแล้วจะมาเฮ็ดดู
จะแม่แต่แม่เป็นเด็กน้อยเป็นสาวพุ่นละบ่
พอ คุณเล็กน้อยอยู่ตอนนั้น
เป็นเด็กน้อยอ๋อ แต่กี้ก็เป็นไม้เนาะ
เป็นไง
เป็นไม้เป็นเถิบเป็นเพิ่งพอตาอยู่
นี่เขาก็มาเฮ็ดมาหันเด้ สงกรานต์ปีนี้ละ
ครับ โอ้แสดงว่าหม่องนี้แต่กี้แต่ก่อนแต่เก่านี่คือสิบ่มีคนกล้าเข้ามาดอกแม่ผมว่า
โอ้ย เขาย่านผีมีแต่ผี
อยู่นี่นะ
ไปสิกล้ามา มีแต่ผีหรอ มันมีคนกล้ามาตัว
อยู่แถวนี้
นี่เจ้าพระหลวงอาจารย์มาอยู่ตัวนี้คนมี
แม่
คนขึ้นมา
ยามค่ำยามคืนมันสิบ่เว้งเว้งบ่อันห้อย
เฮ้ยหมาเห่าหัน
นี่นะ
ไม่ออกจำศีลอย่างเก่งได้จะว่านึกบ่มันจะคอยบ่มียาน
แม่นี่มาจำศีลนี่
มาจำศีลตั้งปีเพิ่นมาอยู่ปีที่แรกเลย
14พรรษาผ่านไป
10 ปีเนี่ย15สิไปเนี่ย ก็บ่ได้เฮ็ดจะไม่ออกจากคุณ ว่ามีอย่างนี้ล่ะ
อ๋อเพิ่นก็มักเพิ่นก็แพงเนาะ แม่ก็ค้ำอยู่นี่ตลอดเลยตัวนี้
ตอนนี้ตัว มันจะสิไข่สิหนามันจะสิไปซ่อกสอแม่
มารถใดล่ะบัดนี้นี่
จักรยานดิแม่
แต่ลั่นคู่ชีพข้าฝนตกฝนหยังก็ปั่นมาสั่นตัว
จูงเอาค่ะทุกตัวตาแม่ก็บ่ดีปีนี้
โอ้ ยตกมาปีนี้อายุเท่าใดล่ะแม่นี่
60นี่ละ
เอ้าเฒ่าบ่ทันแล้วตัวนี้
บ่ มันหันตะกี้แม่บ่เป็นแม่แข็งแรงกว่านี้แม่
ปีกายแม่แข็งแรงกว่านี้
บ่แม่นคนซ้ำนี่เลยเนี่ย
โอ้มาตกมาปีนี้อ่อนแอลง
บ่จักเว้าเลย
เอ้าปีหน้าสิบ่คักกว่าเก่าติ
จักฉีดอันยาอันยังฉีดโควิดมันจะคัก
โอ
อ่อนไปหมด
้
ฉีดวัคซีนมันจะอ่อนกว่าหน้า
<laughs> นะครับผมบ่อยากรบกวนแม่เลยเด้อครับผมขอบคุณแม่หลายๆครับผม
จ้า
นะครับแม่ก็ยืนยันให้เลยเด้อนะครับ41479นะครับตัวเลขของแม่แต่ตัวเลขของปู่
ได้จำละ
พี่น้องเฮาก็เป็นแนวทางเด้อครับผม ไปตามเลย
อาจารย์
อาจารย์ใดต่อ
137
อาจารย์137
ปล่อยวันนี้
อาจารย์137ปล่อยมื้อนี้
ครับ
อ้าวแสดงว่าออกจากนี้เฮาไปต่ออาจารย์ 137อยู่ไกลบ่นี่
ครับ ก็ไกลครับโคราช
โคราช
ครับ
บ่เป็นหยังเหมือนไม้แค่ไกลเอื้อม บ่ไกลครับบ่ไกลพี่น้อง
เที่ยวก้อนหมดเจ้าเขาไปซื้ออันปลาแท้น่ะน้องสาวคอยเขาขายของเนี่ยเขาว่าเขาสามเจ้า
ครับ
เจ้าบัวเขาว่า30กับ31สิ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีเลยครับดีเลย
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าด้วยค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง